สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ในส่วนของกิจกรรมวันนี้จะสนุกและได้ความรู้อย่างไรนั้น ตามคุณครูมาได้เลยนะครับ กิจกรรมขวดไหนเค็ม จากสถานการณ์นะครับ มีน้ำอัดลมอยู่ห้าขวดวางไว้อยู่บนโต๊ะนะครับ และมีเด็กชายคนหนึ่งนะครับ เดินขึ้นมาพร้อมกับขวดน้ำปลา น้ำปลาขวดนี้นะครับ และได้นำน้ำปลานี้นะครับ ไปผสมลงในน้ำอัดลมนะครับจำนวนสองขวด และได้ทำการสลับไปมานะครับ จนไม่ทราบว่าน้ำอัดลมขวดไหนนะครับ ผสมด้วยน้ำปลาอยู่ ต่อมานะครับก็มีนักเรียนนะครับห้าคนนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกันนะครับ ได้แก่ก้า ซิก เต้ หมึก และทัดครับ ทั้งห้าคนนะครับ ได้นัดมาชวนกันนะครับ ดื่มน้ำอัดลมสูตรพิเศษนะครับ ว่าแต่น้ำอัดลมสูตรพิเศษจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ พวกเขานะครับได้ชวนกันนะครับ มาดื่มน้ำอัดลมสูตรพิเศษนะครับ โดยน้ำอัดลมสูตรพิเศษนี้นะครับ คือการนำน้ำอัดลมทั้งห้าขวดนี้นะครับ มาผสมกัน ซึ่งได้ดังนี้นะครับ ก้านะครับ ดื่มน้ำอัดลมระหว่างขวด B และขวด C ครับ ซิก ดื่มน้ำอัดลมระหว่างขวด C และขวด E ครับ เต้ดื่มน้ำอัดลมระหว่างขวด A และขวด E ครับ หมึกดื่มน้ำอัดลมระหว่างขวด A และขวด C ครับ และทัดนะครับ ดื่มน้ำอัดลมระหว่างขวด D และขวด E ครับ เมื่อเด็กๆนะครับ ได้ผสมน้ำอัดลมสูตรพิเศษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำการดื่มครับ แต่ผลปรากฏว่าน้ำอัดลมนะครับ มีรสชาติเค็มนะครับ มีเพียงแต่น้ำอัดลมของเต้เท่านั้นนะครับ ที่มีรสชาติไม่เค็มและก็อร่อยครับ สาเหตุต้องเป็นเพราะว่าเด็กที่นำน้ำปลามาผสมลงในขวดน้ำอัดลมแน่ๆเลย แต่ว่านักเรียนทราบไหมครับว่าน้ำอัดลมขวดไหนนะครับ ที่ผสมน้ำปลาอยู่ ช่วยครูคิดหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เอ๊แต่ว่าแต่จะเป็นขวดไหนเอ่ย ขวด A ขวด B ขวด C ขวด D หรือว่าขวด E นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานะครับทำการบันทึกข้อมูลนะครับ จากสถานการณ์นะครับ ที่ได้นะครับ ลงในดังตัวอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจัดข้อมูลนะครับให้อยู่ในรูปแบบกลุ่มนะครับโดยจะแบ่งได้สองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มเค็มและไม่เค็มนะครับ เค็มนะครับได้แก่ก้าซิก หมึกและทัด กลุ่มที่ไม่เค็มนะครับคือเต้ จากนั้นนะครับทำการลากเส้นเชื่อมโยงระหว่างเด็กกับเครื่องดื่มที่ดื่มนะครับ จะได้ว่าเต้นะครับดื่มน้ำอัดลม A และ E ก้านะครับดื่มน้ำอัดลม B C ซิกนะครับดื่มน้ำอัดลม C E หมึกนะครับดื่มน้ำอัดลม A C และทัดนะครับดื่มน้ำอัดลม D E จากนั้นนะครับพิจารณาข้อมูลนะครับ เต้นะครับดื่มน้ำอัดลมระหว่างขวด A และขวด E นะครับจึงสรุปได้ว่าขวด A และขวด E นะครับไม่มีน้ำปลาผสมอยู่ในขวดน้ำอัดลมนะครับ และพิจารณาในแก้วของทัดนะครับ ทัดนะครับดื่มน้ำอัดลมนะครับระหว่างขวด D และขวด E นะครับเมื่อขวด E นะครับเป็นน้ำอัดลมนะครับดังนั้นนะครับขวด D นะครับจึงต้องเป็นน้ำอัดลมที่ถูกผสมด้วยน้ำปลา จากนั้นนะครับพิจารณาในแก้วของหมึกนะครับหมึกดื่มน้ำอัดลมระหว่าง A และ C ขวด A นะครับเป็นน้ำอัดลมที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำปลาอยู่ดังนั้นนะครับขวด C นะครับ จึงมีส่วนผสมของน้ำปลาอยู่นั่นเองครับ และเรานะครับก็ค้นพบแล้วนะครับสองขวดน้ำอัดลมนะครับที่ถูกผสมด้วยน้ำปลาดังนั้นนะครับ ขวด B นะครับก็จะเป็นขวดน้ำอัดลมที่ไม่ถูกผสมน้ำปลานั่นเองนะครับ จากคำถามนะครับว่าน้ำอัดลมนะครับสองขวดนะครับที่ถูกผสมนะครับคือขวดไหนนั่นก็คือขวด C แล้วก็ขวด D นั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนตอบถูกกันทุกคนใช่ไหมครับ และนอกจากเรานะครับจะแสดงวิธีคิดโดยแผนภาพดังตัวอย่างนี้นะครับเรายังนะครับสามารถใช้วิธีอื่นในการพิจารณาหาคำตอบได้เช่นการหาคำตอบในรูปแบบของตารางซึ่งจะประกอบด้วย ชื่อเด็กแล้วก็เครื่องดื่มที่เด็กแต่ละคนได้ดื่มนะครับดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ การดื่มน้ำอัดลมมากๆจะทำลายสุขภาพเราได้นะครับเด็กๆเราควรหันมาดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกาย ลดน้ำหวานดื่มน้ำเปล่าแทนนะครับเพื่อสุขภาพของเรา สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับสิ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือการคิดอย่างเป็นระบบนะครับจะช่วยให้เรานะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับจะมีความสำคัญนะครับเมื่อข้อมูลนะครับมีความซับซ้อนมากขึ้น การพิจารณาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับสามารถทำได้หลายวิธีนะครับเช่นแผนภาพหรือตาราง สำหรับสุดท้ายนี้นะครับครูต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะครับสวัสดีครับ